เงียบมากนะคะ ก็ยังมีร้านค้าที่ยังเปิด ขายของ นี่นะคะทุกคนตอนนี้ถึงหน้าด่าน พรมแดนอำเภอแม่สายแล้วนะคะ ก็นี่เลยค่ะ ก็ เงียบมากนะคะ ก็ยังมีร้านค้าที่ยังเปิด ขายของ แต่บางร้านก็มีปิดลงนะคะ เพราะว่าไม่มีนักท่องเที่ยวเลยค่ะ พาเดินมาดูใกล้ๆนะคะ อันนี้เขาทำสายไฟใต้ดินนะคะ อันนี้คือบรรยากาศโดยรอบ ปกตินี่จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะมากเลยนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดเนาะ ก็เลยไม่ค่อยมีใครมาเที่ยวเลย อันนี้ก็ออกมาถ่ายแป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวก็จะเข้าบ้านแล้วนะคะ ถ่ายให้ทุกคนดูวิว ดูบรรยากาศ จริงๆ ปกติถ้าด่านเปิดเราก็จะข้ามตรงนู้นนะคะ ไปแลกบัตรตรงนี้ บรรยากาศโดยรอบค่ะ เงียบมาก <laughs> งั้นคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย